กำลังฟัง iSTRONG Podcast กับ Panda พิชยาพรค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Self Love-Station ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อ 7 เทคนิคจิตวิทยาฝึกการฟังให้ลึกถึงหัวใจกันค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงมีเสน่ห์จนใครๆก็อยากจะเข้าไปคุยด้วย หรือทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนทุกๆคนเนาะรอบตัวเขาเลยค่ะ ทั้งๆที่เขาก็ดูไม่ได้จะพูดเก่งอะไรมาก แถมบางทียังเป็นคนที่พูดน้อยมากด้วยซ้ำนะคะ คำตอบเนี่ยก็คือว่าคนเหล่านี้ค่ะ เขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือพวกเขาเป็นนักฟังที่ดีค่ะ วันนี้ค่ะ แพนด้าก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับการฟังระดับเทพ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ นั่นก็คือ Empathic listening หรือการฟังอย่างเข้าใจค่ะ ที่จะทำให้หลายๆคนเนาะก็กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะคุยด้วย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนแบบไม่ต้องพยายามเลยค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆกันนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่ๆเซ็งๆเนี่ย เราอยากได้อะไรมากที่สุดกันค่ะ หลายๆคนน่ะเนาะก็อาจจะคิดว่าอยากได้คำแนะนำ อยากได้คำตอบ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็อาจจะเป็นคนที่เข้าใจเราจริงๆสักคนใช่ไหมล่ะคะ หรือลองดูปัญหารอบๆตัวเราก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือว่าในกลุ่มเพื่อนต่างๆ บางทีเราก็ไม่ได้มีการรับฟังกันแบบจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะ ต่างคนก็ต่างพูด ต่างคนก็ต่างคิด สุดท้ายก็เข้าใจผิดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งแพนด้าเนี่ยค่ะ ก็ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกับกูรูทางด้านจิตวิทยาค่ะ ที่ชื่อว่าสตีเฟนโคเวค่ะ ซึ่งคุณสตีเฟนโคเวเนี่ยเขาก็ได้แบ่งเลเวลการฟังไว้ 5 ระดับด้วยกันค่ะ เหมือนเกมที่ต้องคอย up level เรื่อยๆเลยค่ะ เลเวลที่ 1 ค่ะ ก็คือจะเป็นการฟังแบบขอไปทีค่ะ หรือว่าที่เรียกว่า ignoring ค่ะ การฟังในเลเวลที่ 1 เนี้ย คือเหมือนแค่เราแค่ได้ยินเสียงเขาค่ะ แต่ว่าสมองไม่ได้ประมวลผลอะไรเลย ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะ เหมือนตอนที่แม่บอกให้ไปล้างจานนะ แต่เรากำลังเล่นเกมอยู่ ได้ยินเสียงแม่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าแม่เขากำลังพูดอะไรบ้าง เลเวลที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องการฟังแบบผ่านๆ หรือว่า pretend listening ค่ะ รู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง เหมือนตอนที่นั่งประชุมอยู่แล้วเผลอคิดถึงแฟนค่ะ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ย เราก็ไม่รู้แล้วว่าหัวหน้าเขาพูดอะไรค่ะ เลเวลที่ 3 ค่ะ คือการฟังแบบเลือกฟังหรือ selective listening ค่ะ จะเป็นการฟังแต่เรื่องที่เราอยากรู้เท่านั้น อย่างอื่นก็ปล่อยผ่านไปค่ะ เหมือนตอนที่แฟนเราเนี่ยเล่าเรื่องยาวๆเลย แต่ว่าเราสนใจแค่ว่าเขาอะไปเจอกับใครมาบ้างค่ะ ส่วนในส่วนของเลเวลที่ 4 ค่ะ คือการฟังแบบเจาะลึกหรือว่า deep listening ค่ะ ระดับเนี้ยจะเริ่มเทพแล้วนะคะ เพราะเราอะจับได้ทั้งเนื้อหาของเรื่องเนาะ เรื่องที่เขาพูดค่ะ แล้วก็ความรู้สึกของเขาด้วย บางทีเขาพูดว่าไม่เป็นไร แต่เราจับได้แล้วว่าจริงๆเขาอะเสียใจนะ แล้วก็เลเวลสุดท้ายค่ะ ก็คือเลเวลที่ 5 ค่ะ จะเป็นการฟังอย่างเข้าใจหรือว่า Empathic listening ค่ะ ระดับนี้คือเป็นระดับเทพสุดๆแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้แค่ฟังค่ะ แต่เราเข้าใจถึงความคิด ความรู้สึก หัวใจของคนพูดด้วย โดยที่ไม่ด่วนตัดสิน ไม่ด่วนสรุป ไม่รีบพูดแทรก มีการตอบรับและตอบสนองต่อผู้พูดอย่างเป็นระยะค่ะ แล้วทีนี้บางท่านก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วเราจะ up level การฟังของเราได้ยังไงบ้าง แพนด้าค่ะ ก็มีเทคนิคอีก 7 เทคนิคเด็ดๆมาฝากกันค่ะ เทคนิคแรกค่ะ ฝึกฟังให้จบก่อนค่ะ ไม่ขัด ไม่แทรก เหมือนตอนเราดูซีรีส์ค่ะ ว่าจะต้องดูให้จบก่อน ถึงจะรู้ว่าเรื่องเป็นยังไง อย่าเพิ่งเดาไปก่อนว่ามันจะต้องจบแบบนี้แน่ๆค่ะ เทคนิคที่2ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดไปแทนด้วย บางทีเราชอบคิดว่าถ้าเป็นเราเราก็จะทำแบบโน้นแบบโน้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่เขานะ เราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเขาติดขัดอะไรหรือว่าโดนกดดันมายังไงบ้างค่ะ เทคนิคที่3ค่ะ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดูค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราเจออะไรแบบเดียวกับเขา เราจะรู้สึกยังไง จะทำยังไงบ้าง เทคนิคที่4ค่ะ เก็บความลับให้เป็น อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสักคนไว้ใจเล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ย ก็เก็บเรื่องเหล่านั้นไว้กับตัวเราเท่านั้นค่ะ อย่าเอาไปซุบซิบนินทา เพราะว่าถ้าเขารู้ เขาก็คงจะไม่กล้าเล่าให้เราฟังอีกเลยนะคะ เทคนิคที่5ค่ะ รู้จักเงียบบ้าง ไม่ต้องถาม ไม่ต้องแสดงความเห็นตลอดเวลา บางทีแค่นั่งฟังเงียบๆก็มีค่ามากกว่าพูดอะไรออกไปซะอีกค่ะ เทคนิคที่6ค่ะ ลองทวนความรู้สึกของเขาดูค่ะ เช่น ถ้าเขาบ่นว่าเหนื่อยกับงาน เราก็บอกว่าเข้าใจเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะ แค่นี้ก็ทำให้เขารู้แล้วว่าเราเข้าใจเขาจริงๆค่ะ และเทคนิคสุดท้ายค่ะ แยกให้ออกระหว่างเรื่องจริงกับความรู้สึก เช่น ถ้าเพื่อนบอกว่าหัวหน้าโหดมาก กดดันตลอดเวลาเลยเนี่ย เรื่องจริงก็คือเขาโดนกดดันจากหัวหน้า ส่วนความรู้สึกคือเขารู้สึกว่าหัวหน้าโหดค่ะ หรืออีกทางของการฝึกก็คือการเข้าคอร์สเรียนค่ะ แพนด้าเนี่ยเคยเรียนเวิร์กช็อปคอร์สทักษะทางด้านจิตวิทยาค่ะ ที่ชื่อว่าคอร์สนักให้คำปรึกษาระดับ Fundamental เนาะ ก็จะได้ฝึก skill ทางด้าน Empathic Listening หรือว่าการฟังอย่างเข้าใจด้วยค่ะ ซึ่งในคอร์สเนี้ยค่ะ ก็จะสอนในเรื่องของการเป็นนักให้คำปรึกษา ว่ามี framework หรือว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้าง การเป็นผู้ฟังที่ดี หรือการฟังให้ลึกถึงหัวใจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างค่ะ ซึ่งคอร์สเนี้ยก็สอนโดยจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ การให้คำปรึกษาที่หลากหลายมาค่ะ แล้วก็ในคลาสอะค่ะ ก็จะมีการนำความรู้เทคนิค แล้วก็ตัวอย่างเคสมาแชร์แบบ Exclusive ด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะการเรียนก็จะเป็นคลาสเล็กๆค่ะ เป็นแบบ private จิตแพทย์แล้วก็ทีมงานดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เน้นฝึกปฏิบัติเพื่อให้ผู้ที่เข้าเรียนนะคะ ได้ประโยชน์แล้วก็รับทักษะอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งถ้าหากท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้ หรือว่าเข้าไปดูได้ที่ www.istrong.co ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ การฟังอย่างเข้าใจมันเป็นเหมือนของขวัญชิ้นพิเศษที่เราให้กับคนรอบข้างเลยนะคะ และเวลาที่เราฟังเขาด้วยความเข้าใจเนี่ย เราก็ไม่ได้แค่ฟังเรื่องราวของเขา แต่เราเนี่ยกำลังบอกเขาว่าเธอสำคัญพอที่จะได้รับการฟังนะ และความรู้สึกของเธอมีค่าค่ะ อยากให้ทุกคนลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะ ไปใช้กับคนรอบตัวดูค่ะ ไม่ว่าจะกับแฟน เพื่อน พ่อแม่ หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้เช่นกันค่ะ และจะเห็นว่าการฟังแบบนี้ไม่ได้ช่วยแค่ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ยังทำให้เราเข้าใจคนอื่นแล้วก็เติบโตขึ้นด้วยนะคะ หวังว่าพอดแคสต์วันนี้ค่ะ จะช่วยเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้และช่วยดูแลสุขภาพใจได้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ